เดรัจฉานฟีล์มภาพยนตร์ เต็มใจเสนอ ภาพยนตร์แอคชั่น คันไม้คันมือฮือฮือฮือ ตามล่าสุดขอบสวน บุญนราหอมเจริญให้เสียงภาษาไทย ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน จะไกลแสนไกลเพียงใด ให้ยากเย็นลำบากลำบนแค่ไหนก็ตาม เราจะตามมันไป ตามล่ามันมาให้ได้ ให้สมกับที่เราไม่ได้ล่ามันนานหลายวัน โอ้ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เหยื่อของเรา เราจะเพียงดูแล้วก็จะปล่อยมันไป ให้มันไปอยู่ตามยถากรรมของมัน ไปเถอะเจ้าสัตว์น้อยไปอยู่ตามยถากรรมของเจ้า วันนี้เราใจดี เราจะไม่เอาเจ้าไปทำอาหารกินเฮือ เราจะมุ่งหน้า เดินต่อไปเดินต่อไปในทางด้านหน้านี้ ไปทำไมนะหรือก็ไปล่านะสิ ไปล่านะสิไม่น่าจะถามกันเลย อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษ เอาไปกันเถอะ ไปกันดีกว่าเราไร้สาระมามากพอแล้วจอน เราคาดว่า เบื้องหน้านี้ ต้องมีพวกเจ้าแอบซ่อนอยู่อย่างแน่นอน อย่าได้เสียเวลาแอบซ่อนเราไปเลย พวกเจ้าหนีเราไม่พ้นหรอก มา พวกเจ้าจงเอาชีวิตของพวกเจ้ามามอบให้เราเอาไปทำอาหารกินซะดีๆ นึกถึงแล้วมันเปรี้ยวปาก อยากจะกินพวกเจ้าจังเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ยักษ์ใช่มารที่ไหน แต่ก็ขอให้พวกเจ้าสำเนียกไว้ ว่าพวกเจ้าวันนี้จะต้องตกเป็นอาหารของเราอย่างแน่นอน เราเดินใกล้พวกเจ้าเข้าไปทุกทีแล้วสินะ อย่าคิดแม้สักนิดว่าจะหนี พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์จะทำเช่นนั้นหรอก มามอบชีวิตของพวกเจ้า ให้เราซะดีๆเจ้าลูกไก่อยู่ในกำมือทั้งหลาย เราเข้าใกล้พวกเจ้าเข้าไปทุกทีแล้ว ไกลเข้าไปทุกทีแล้ว พวกเจ้า หนีเราไม่พ้นหรอก และแล้วบทอวสานของพวกเจ้าก็มาถึง เจอแล้วเราเจออาหารอันโอชะของเราแล้ว มันคือ ยอดผักบุ้งนั่นเอง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาเก็บผักบุ้งกัน ก็มาหาเก็บผักบุ้งตำไร่ตำสวนเนี่ยแหละพี่น้องเอาไปทำอาหาร คนบ้านป่าบ้านดงนี่ก็ธรรมดาพี่น้อง ก็หาอยู่หากินกันไปนะครับ ใครจะยังไงไม่รู้นะครับแต่กับผมนี่โอชอบเรื่องผักนี่ บางคนเขาก็บ่น โอ้ชีวิตกูกินผักทุกวันทุกวันฮ่าชีวิตแย่แล้วเกิดมามันจะผับไปถึงไหน พี่น้องครับ คนที่กินผักนี่ชีวิตไม่ได้อาภัพนะพี่น้องนะ ผักนี่มันมีวิตามินสูงมันมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายพี่น้องมันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันเป็นทั้งยาทั้งอาหารนะครับพี่น้อง พืชผักที่มันกินได้เนี่ยมันมีแต่คุณประโยชน์มันไม่มีโทษต่อร่างกายของคนเราแต่ประการใด เขาว่าคนเราเกิดมาเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับว่าฟันคนเราเนี่ย มันเป็นชนิดไม่ใช่แหลมคมนะพี่น้อง มันเป็นฟันของนักกินพืชไม่ใช่เป็นฟันของนักกินเนื้อ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยเป็นสัตว์กินพืช ถ้าหากว่าเรากินอาหารตรงตามที่ธรรมชาติเขาให้เกิดมาเนี่ยชีวิตจะยืนยาวนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นคนกินผักไม่ใช่คน อาภัพนะครับพี่น้อง คนกินผักนี่แหละเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้ว แต่ต้องเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับพี่น้อง ผักที่กินแล้วปลอดภัยที่สุด ก็คือผักตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง หรือผักที่เกิดตามท้องร่องท้องนา ตามไร่ตามสวนอะไรประเภทเนี้ยพี่น้อง หรือผักที่เราปลูกเอง อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผักบุ้งตอนนี้เรามีเป็นดงเลยเนี่ย ผมก็มาหาเก็บไปกินบ่อยๆ ตามไร่ตามสวนหัวไร่ปลายนาก็พี่น้องมีบ้างหรือเปล่าล่ะครับผักบุ้งแบบเนี้ยถ้าไม่มีก็หาไปถิ่มๆไปปลูกไว้บ้างนะพี่น้องนะ ตามหัวไร่ปลายนานี่ ถ้าหากว่าปล่อยให้มันรกหญ้ามันก็จะไม่เข้าท่านะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าหากว่าเราเอาผักบุ้งหรือผักอะไรไปถิ่มทิ้งไว้ มันรกแค่ไหนมันก็กลายเป็นคุณอนันต์ต่อเจ้าของสวนเจ้าของอะไรนะครับพี่น้องครับ